จ่ายแล้ว โอ้
สวัสดีพี่น้อง
สองหมื่นกว่า
ป้องปาย
สองหมื่นห้า ร่วม
YouTube ข้อย
สองหมื่นห้าสมดินมือนี่พี่น้อง
จะเป็นอิหยังตอนนี้ เปิดมาหน้าแรก
พี่บาฟินแลนด์จำกัด
มีแต่คลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราว
มาเปียก ผู้ใหญ่บ้านสตูดิโอโตเกียว
คล้ายๆว่าหน้า Facebook มันสิล็อกไว้เลย เพราะว่าเราเบิ่ง
มาจะเป็นไร
เราเบิ่งคลิปอิหยังดู๋ดู๋มันสิประมวลผลแล้วก็รวม
นั่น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 
คลิปของ YouTube ที่เรามัก
มาถึงเวลาอีหลีเนาะ
ชื่นชอบให้เบิ่ง
เพียงคอนะครับผมเพียงคอเพียงเอวอยู่นะฮะ
เริ่มแรก ว่าเบิ่งจั่งใดติ เริ่มแรกก็ได้ยินแต่ชื่อ
เขาไปเจาะเขาไปขุดมาจากทางคุณพี่น้องเขาก็มา
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เขามีทางใหม่แล้วที่มันกว้างขึ้นกว่าเก่านะครับปกติจะแคบมากเลยโอสบานในทางนี้
แต่ว่า แพรวพราวก็ ได้ยินชื่อโดนแล้วล่ะ แล้วก็เป็นคนยโสคือกันอยู่
แพ้ว
แต่ว่าก็
เฮ้ยเฮ้ย
เห็น
มันหยอกกัน
YouTube มันเด้งขึ้นมาก็
มันจากกันอยู่
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เนี่ย
เด็ก เด็กน้อยสิสร้างตัวได้ ได้เร็ว ต่อสู้สิต่อสู้ชีวิตได้ดี
เถาว่าสั่น
มื้อหนึ่งได้เข้าไปเบิ่ง
จี
คลิปที่เพิ่น ที่หมอไปอยู่ อั่น ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปอยู่ อั่น เมืองนอก และที่ถูก และที่ถูก อั่น พ่อฝรั่ง ไล่ออกจากบ้าน ตอนนั้นเบิ่งไปเบิ่งไปก็เว้าไป ก็ น้ำตาซึมนำหมออยู่ น้ำตาซึมนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ มันจุก จุกหัวใจ ว่าโอ้ ชีวิตรันทดขนาดนั้นเนาะ ว่า คันอยู่เมืองไทยก็ยังพอสิว่า ไปหาพี่น้องป้องปายแบบ บ้านใกล้เรือนเคียงจั่งซั้นหมู่บ้านนี้ยังสิอันนี้อยู่ นี่ไปอยู่ต่างประเทศ แต่ แต่สิอยู่จั่งใดกินจั่งใด ก็ เบิ่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เด็กน้อยผู้นี้ มีความคิดที่ดี ขนาดอายุตอนนั้นน่าสิอยู่ประมาณจัก สิบเจ็ดสิบแปดปีมั้งที่อยู่ฟินแลนด์ รู้จักคิดจั่งซั้นจั่งซี้ ไปหาเก็บ หมากไม้ เฮ็ดจั่งใดสิมีเงิน เฮ็ดจั่งใดสิในเมื่อถูกไล่ออกมาแล้ว สิกลับก็บ่ได้ ไปเรียนหนังสืออยู่พู้น ก็ เป็นตาเบิ่งเป็นตาอันนี้อยู่ เบิ่งไปเบิ่งมา มาสิมาไห้ ไห้นำ บ่แม่นไห้นำดอกแบบว่าจุกหัวใจมันตาซึมเลยนั่นล่ะ ตอนที่ถูกพ่อไล่ออกจาก เรือนหอบเสื้อผ้ามา ที่เพิ่น มาเปิดไลฟ์สดตอนดึกดึกอะ ที่แพรวพราวกำลังนอนอยู่ มันก็เว้าเสียงดัง นี่ก็ฟังไปเด้งขึ้นมาก็เบิ่งซะ ซุมื้อนี้ก็ ไล่เบิ่งคลิป บ่ว่าเบิดซุคลิปดอก แต่ว่าเว้าง่ายว่าเบิ่ง เบิ่งตั้งแต่ตื่นขึ้นจนฮอดนอน เวลาเฮ็ดงานก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็ฟังเสียงเว้าแล้วก็ปิดภาพไว้แล้วเอาโทรศัพท์ใส่ในกระเป๋าไว้เอาเฮ็ดงานไปฟังไปเว้าไป มีเรื่องพู้นเรื่องพี้เว้าให้เบิ่ง ยิ่งตอนนี้ช่วงโควิดเพิ่นแฮ่งสิมีเวลาเฮ็ดคลิปหลายกับแพรวพราว หยอกล้อกะหนุงกะหนิงกัน เว้าง่ายว่าเป็นซีรีส์ <laughs> เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่ง <laughs> เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่ง เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็กำลังอัดคลิปอยู่นี่ก็เบิ่งอยู่เดะนี่ เบิ่งเด้อตอนนี้ก็เบิ่ง เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราว เพิ่นไปอั่น อันนี้เพิ่นไปเบิ่งที่ถมที่ เพิ่นเด้อเพิ่นสิซื้ออั่นสร้างสเตอริโอให้ลูกชายเพิ่นน้องโตเกียว <laughs> เข้าใจวางแผนชีวิตไว้เป็นสเต็ปสเต็ป ก็ความคิดเพิ่นก็ก้าวก้าวไกลคิดล่วงหน้าไว้ วางแผนไว้ เพราะว่าแพรวพราวก็อายุก็หลายแล้วล่ะ เพิ่นก็อยากเป็นครอบครัว เพิ่นอยากมีครอบครัวที่ดี อยากมีลูกมีเต้า แล้วเผอิญมาเจอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เจอกับบิ๊กที่เป็นเด็ก เด็กหนุ่มที่อนาคตไกล ก้าวไกล มีความคิดถึงโตสิเป็นถึงอายุสิน้อย แต่ว่าความคิดของเพิ่นนี่เป็นความคิดที่ดี มีความผู้ใหญ่บางคนนี่คิดสิคิดบ่ได้คือ คือในอั่นหมอนั่นล่ะ วางแผนไว้ว่ามีเงินแล้วสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดจั่งใด สิดำเนินชีวิตจั่งใด สิไปจั่งใดมาจั่งใด แล้วก็แพรวพราวก็เป็นหัวหน้าวง มีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว ก็เลยเข้ากันดี เคมี คันเว้าภาษาเกาหลีก็สิ ซีรีส์เกาหลีก็จะเค เคมีเข้ากัน เอ้ย แต่กี้แฮ่งเบิ่งซีรีส์เกาหลีคัก จนได้ตั้งชื่อ ไอ ดี LINE หนุ่มซีรีส์เกาหลีเลยเว้ย คิดเบิ่งมักบ่มักซีรีส์เกาหลี <laughs> ตอนนี้บ่ค่อยได้เบิ่งแล้วซีรีส์เกาหลี มาเบิ่งซีรีส์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแทน บ่ได้เป็นแฟนคลับเด้อ แต่ว่าฮ้ายกว่าแฟนคลับว่ะ <laughs> บ่เป็นแฟนคลับ ติดหนึบเข้าไปในแฟนคลับ ฮ้ายคักกว่าแฟนคลับบาดนี้ <laughs> ไม่ใช่ FC ยิ่งกว่า FC ปานว่าอยู่ในเหตุการณ์นำเขาเลย เบิ่งคลิปใดคลิปใดก็โอ้ลุ้นกะหนุงกะหนิง แกล้งกันไปแกล้งกันมา คือว่าล่ะว่า ความรักอาจสิที่ที่แรกอาจสิบ่ค่อยมักล่ะคุยกันไปคุยกันมาแล้วความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เริ่มแรกนั้นก็ก่อตัวเป็นความรักได้ ความผูกพันก็มาเรื่อยๆจนในที่สุดก็ตกลงหมั้นหมายกัน แต่ว่าก็ขอสิมีอั่นพยานรักก่อนค่อยสิแต่งงาน เพิ่นอยากมีคอนเทนต์ แต่งงานไปมีลูก ถือดอกไม้นำหน้า <laughs> คือจั่งของพวกฝรั่งซี้เขาเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ งามดี แต่ว่ามื้อนี้พอดีมื้อนี้เป็นวันหยุด ก็เลยได้มาอัดคลิปลง YouTube อยากให้เว้านะ อยากเว้า อยากให้เว้ากับผู้ฟังผู้ชมหลายๆคนให้ฟังนะ สิเป็นคือจั่งข้อยบ่นะ ว่าข้อยนี่เฒ่าแล้วเดะนี่ บ่น่าสิว่า เอ้ย ผู้ผู้เฒ่ามาเบิ่งคลิปผู้บ่าวผู้สาวเขากะหนุงกะหนิงกันจั่งใดมัน มัน มันอยากเบิ่ง หนังไทยก็บ่ค่อยได้เบิ่ง ละครก็บ่อยากเบิ่งแล้ว เพราะว่าตอนนี้อยู่ไต้หวันเขาเจ้าก็ปิดประเทศคือกัน ตอนนี้ก็อยู่ ตอนนี้ก็อยู่ อยู่ อยู่ต่างประเทศนั่นล่ะ อยู่ อยู่ไต้หวันคือกัน ยังบ่ได้กลับเมืองไทยง่ายดอก แต่ว่าก็ได้มาเบิ่งอันนี้ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวนี่แหละ แล้วก็ลูกน้องเพิ่นแหน่ ก็แพรวพราวเพิ่นก็ดีเดะ เพิ่นก็คุมให้ลูกน้องให้เปิด มึงต้องเปิด YouTube เดี๋ยวนี้ บ่เปิดบ่ได้ เปิดมาแล้วก็บังคับให้ลูกน้อง เพราะอยากเอาแส้เอา คันเป็นครูก็มาแส้ตีนะ ไล่เขี่ยวเข็ญคือว่าล่ะยุคนี้เป็นยุค พวกโซเชียลมาแรง ต้องมี YouTube มีช่อง มี Facebook ของเจ้าของ <coughs> แล้วมันสิค่อยไต่เต้าจากขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามไปเรื่อยๆ จนซุมื้อนี้ก็ลูกน้องเพิ่นก็ประสบผลสำเร็จแล้วล่ะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็มาเว้า อยากเว้าให้ฟังซื่อ ก็สิมีเว้าไปส่ำนี้แหละ แต่ว่าก็ตอนอัด อัดคลิปอยู่เลย ตอนเริ่มแรกก็ยังเบิ่งอยู่เดะน่ะ ยังเบิ่งอยู่ แต่ว่าตอนย้านเสียงเข้ามาหลายหลายก็เลยปิดไว้ก่อน เดี๋ยวอัดคลิปแล้วก็สิไปเบิ่งต่อ บ่ได้ไปไสวันอาทิตย์นี่ซักเสื้อผ้ากินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วก็มาเบิ่งต่อ เบิ่งจนคอมร้างแล้วเว้ย <laughs> คอมร้างไปแล้ว <laughs> ซื้อมือถือซื้อ iPad มาเปิดเบิ่งใหม่ล่ะ เบิ่งคักเบิ่งแหน่ ก็ ส่ำนี้ล่ะผู้ใดมักเบิ่งก็บ่มีหยังเบิ่งช่วงนี้ก็ให้เปิดเบิ่งคลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวเด้อครับเด้อเพราะว่ามันก็ เบิ่งแล้วเพลิดเพลินไปยิ้มไปกุ้มกลิ่มในหัวใจน่ะนะคันเว้าเป็นภาษาผู้บ่าวผู้สาวเนี่ยก็ได้ แล้วก็มีแรงกำลังใจแล้วหมอก็เป็นคนที่ กตัญญู นี่ล่ะ ข้อนี้ล่ะคือ มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่รับเลี้ยงมาแล้วมันสิส่งผล บุญกุศลเรา เลี้ยงพระ ก็ว่ามีมีพระในใจพระก็คือพวกพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะพระในบ้านว่าง่ายๆอ้าว เว้าหลายมันสิ ยาว เอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็ก็สิมา นินทาเพิ่นใหม่ <laughs> คลิปนี้เอาไว้นี่ก่อน ก็ ฝากช่องให้ด้วยครับ ลุงดลคนอีสาน ก็เป็นคนยโส แล้วก็มาได้ ก็จะมาอยู่ ไต้หวันมาเฮ็ดงานได้ สองสาม ปีแล้วล่ะ แต่ว่าเว้าไต้หวันบ่ได้ดอก บ่ได้เว้าดอก กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อ ส่ำนี้นะครับบ๊ายบาย